สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Sean Best ในการที่จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันครับ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดข่าวกันเนี่ยเรามาตามผลของเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับ มีเกมบุนเดสลีกานะครับเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดลังอาริอันส์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของแอร์เบไลป์ซิกนั่นเองโอ้โหก็เริ่มนัดแรกของลีกเมืองเบียร์เป็นบิ๊กแมตช์ไปเลยนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยได้ประตูออกนำไปก่อนในนาทีที่ 27 นะครับจากไมเคิลโอริเซ่นาทีที่ 32 มาออกนำอีกครั้งเป็น 2-0 จากรุยดีอาร์ตแข้งใหม่นะครับประเดิมได้แบบสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับประตูนี้สวยด้วยนะ ประตูที่3นะครับมาได้ประตูในนาทีที่ 42 บวกเพิ่มเป็น 3-0 จากไมเคิลโอริเซ่คนเดิมนะครับลุ้นแฮตทริกเลย นาทีที่ 64 ครับหลังจากเริ่มต้นครึ่งหลังมาแฮร์รี่เคนครับมาบวกเพิ่มเป็น 4-0 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผู้มาเยือนก็เกือบนะครับเกือบจะได้ประตูแบบปลอบใจนะจากนูซ่านะครับแต่แล้วก็โดน VR ริบคืนไปในนาทีที่ 66 ครับ พอไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมาได้ประตูบวกเพิ่มเป็น 5-0 เลยนะครับจากแฮร์รี่เคนลุ้นแฮตทริกไปเลยนะครับ ในนาทีที่ 78 ครับมาได้ประตูปิดท้ายนะทีมเจ้าบ้านเนี่ยหนีห่างออกเป็น 6-0 เลยนะครับจากแฮร์รี่เคนซึ่งก็เป็นแฮตทริกของกองหน้าจอมเก๋าชาวอังกฤษรายนี้ไปเลยนะส่งให้บาเยิร์นนะครับเปิดลังถล่มแอร์เบไลป์ซิกไปถึง 6-0 เลยนะครับในเกมแรกของศึกบุนเดสลีกาประจำซีซั่นใหม่ 2025-26 นั่นเอง พาท่านผู้ชมมาทางฝั่งลีกเอิงฝรั่งเศสแดนน้ำหอมกันบ้างนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีเกมเปเจนะครับเปิดลังการมาเยือนของอองเช่นะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเกือบจะได้ประตูออกนำตั้งแต่นาทีที่ 27 นะครับเป็นจุดโทษนะอุสมานเดมเบเร่ยิงจุดโทษไม่สำเร็จนะครับทีมยังไม่ขึ้นนำเริ่มต้นครึ่งหลังมาเนี่ยเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับได้ประตูออกนำ 1-0 จากฟาเบียนรุยเนาะทำให้ประตูนี้ครับเป็นผลชี้ขาดของเกมนี้ไปเลยนะครับมีเพียงประตูเดียวเท่านั้นประตูโทนของฟาเบียนรุยส่งให้เปเจครับเปิดลังเอาชนะอองเช่ไปได้1-0 นั่นเอง พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ลีกผู้ดีนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเตะกัน1คู่นะในช่วงค่ำคืนของวันศุกร์นะครับเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ครับระหว่างเวสต์แฮมเปิดลังต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนั่นเองซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยได้ประตูออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 6 เลยนะครับประตูสุดสวยจากลูคัสปาเกต้าเนาะซัดจากนอกกรอบเขตโทษนะครับสวยสดงดงามทีเดียว แต่หลังจากนั้นไม่นานครับนาทีที่ 15 เชลซีมาได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากชิวาเปโตรเนาะเป็นลูกสูตรเตะมุมของทางฝั่งเชลซี แล้วก็อีกไม่นานนะครับนาทีที่ 17 นะครับเจ้าบ้านเกือบจะได้ประตูแซงออกนำเป็น 2-1 แต่แล้วก็มาโดน VR ริบคืนนะครับจากการล้ำหน้าไปก่อนของโตดิโบเนาะเป็นคนเล่นเพลย์แรกในจังหวะนี้นะครับ นาทีที่ 23 ครับเชลซีแซงนะครับแซงเป็น 2-1 เลยพอเจ้าบ้านไม่ได้ประตูแซงเชลซีแซงซะเองครับจากเปโดเนโตนะครับคนแอสซิสต์ก็เป็นชัวเปโดเนาะนะครับ1ประตู1แอสซิสต์ไปเลยนะครับ23 นาทีแรกของเกม นาทีที่ 34 ครับเชลซีมาได้ประตูหนีห่างออกเป็น 3-1 นะครับจากเอนโซ เฟอร์นันเดสเนาะแอสซิสต์เนี่ยได้จากเอสเตวาวิลเลียนนะครับ นาทีที่ 55 ครับเริ่มต้นครึ่งหลังมาได้ไม่นานเชลซีได้ประตูออกนำอีกครั้งจากเริ่มจากลูกเตะมุมอีกแล้วเนาะเป็นไกเซโดนะครับซ้ำเข้าไปนะพาทีมออกนำเป็น 4-1 นาทีที่ 58 ครับไม่นานเลยจากประตู 4-1 นะครับเชลซีได้ประตูออกนำเป็น 5-1 ครับจากเทโวชาโรบานะซึ่งก็มาจากการเล่นลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับโอ้โหเกมนี้คือลูกนิ่งของเชลซีเนาะลูกครอสเตะมุมด้านข้างนะครับทำงานจริงๆของเชลซีครับเกมนี้ ก็ ประตูดังกล่าวครับของชาโรบาเนี่ยเป็นประตูส่งท้ายในเกมนี้ไปเลยนะครับทำให้เชลซี บุกมายังลอนดอนสเตเดียมนะครับถล่มเวสต์แฮมไปได้ถึง 5-1 นะครับทำให้สถานการณ์ในตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกตอนนี้เชลซีไปนั่งอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงไปก่อนเนาะก่อนที่อีกหลายๆทีมนะครับในสุดสัปดาห์นี้จะลงเตะในภายหลังนั่นเอง พาท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยในเกมระหว่าง PSG กับอองเช่ใช่ไหมมีการอำลา GGO นะครับนั่นก็คือดอนนารุม่าด้วยนะซึ่งก็ได้รับการอำลาจากแฟนๆแล้วนะครับอย่างเป็นทางการเนาะ ซึ่งก็ถูกยกย่องว่าเป็นตำนานสโมสรแหละเพราะว่าก็ประสบความสำเร็จกับสโมสรใช่ไหมนะครับยิ่งปีล่าสุดเนี่ยมีแชมเปี้ยนลีกนะครับมาประดับบารมีด้วยนะ ซึ่ง แฟนๆครับจะจดจำเขาไปตลอดนะในฐานะ แข้งคนสำคัญของทีมนะครับแม้ว่าจะโดนตัดชื่อออกจากทีมอีกครั้งนะครับในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งมันก็เป็นการยืนยันนะครับอย่างชัดเจนว่าเขาเนี่ยก็กำลังจะย้ายออกจากสโมสรแห่งนี้แล้วนะครับโรมาโน่ครับได้เสริมจากเนี่ยครับสถานการณ์ดังกล่าวด้วยนะว่าแมนซิตี้ครับกำลังทำงานต่อไปในดีลนี้นะครับในการที่จะเซ็นดอนนารุม่าเข้ามาร่วมทีมนั่นเองนะครับรายงานแบบสั้นๆจากโรมาโน่เนาะ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตสถานการณ์ของโคพาเมอร์กันบ้างนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะได้รู้กันไปแล้วนะครับว่าแข้งรายนี้มีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับเชลซีในเกมที่บุกไปเยือนเวสต์แฮมนั่นเองนะครับแต่แล้วก็ต้องถูกหันชื่อออกครับเพราะว่าเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บนะครับช่วงวอร์มอัพเนาะนะครับเป็นเอสเตอร์วิลเลียนนะครับลงตัวจริงแทนเมื่อคืนนี้ เอนโซมาเรสกานะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ของโคพาเมอร์ไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าโคเนี่ยยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก่อนถึงแมตช์นี้แหละนะครับคือเขาเนี่ยพยายามจะวอร์มอัพนะเพื่อให้ได้ลงเล่นนะครับอะไรแบบนี้ ซึ่งทางทีมของสโมสรเนี่ยก็ ก็กำลังดูสถานการณ์นะครับว่าแบบสถานการณ์เนี้ยนะครับอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันจะแย่แค่ไหนนะครับเขาเนี่ยไม่ฟิตเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับในเกมกับพาเลซด้วยนะในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่เขาก็พยายามทุ่มเทเพื่อสโมสรและแฟนบอลและทีมนะครับ ก็อันที่จริงก็ตัวนักเตะเนี่ยพยายามแล้วนะครับที่จะลงสนามไม่ได้นะแต่ก็ไม่อยากจะเสี่ยงเหมือนกันนะครับกลัวว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายไงนะครับใช่ไหมจากที่เจ็บไม่มากเจ็บไม่เยอะเดี๋ยวมันจะเป็นอาการบาดเจ็บแบบเรื้อรังก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบไม่ดีในระยะยาวอะไรแบบนี้นะครับ ต่อเนื่องกันที่สถานการณ์ของเจ้าหนูเอสเตวาวิลเลียนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่พาเมอร์เจ็บไปใช่ไหมเขาก็ถูกส่งลงสนามแทนนะครับและแล้วก็มามีส่วนร่วมในการช่วยทีมบุกมาเก็บ3คะแนนสำคัญที่ลอนดอนสเตเดียมด้วยนะเพราะเจ้าตัวมี1แอสซิสต์นะครับ แล้วก็กลายเป็นแข้งที่แบบอายุน้อยที่สุดของเชลซีนะครับในการ ทำแอสซิสต์ให้กับเชลซีด้วยเนาะพร้อมคว้ารางวัล Man of the Match ไปด้วยนะหลังจากจบเกมนี้นะครับในเกมพบกับเวสต์แฮมโอ้โหเป็นการ บอกให้โลกรู้นะครับว่านี่คือแข้งที่มากพรสวรรค์นะครับของเชลซีที่น่าจับตามองเลยนะครับในระยะยาวนี้เนาะนะครับทำเอาแฟนๆ ตกหลุมรักไปไม่น้อยแหละนะครับแบบเริ่มต้นออกสตาร์ทได้แบบยอดเยี่ยมแบบนี้นะเจ้าหนูเอสเตวาลนะครับ พาท่านผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวที่มันชวนน่าปิติยินดีกับเหล่าแฟนๆเรือใบสีฟ้ากันหน่อยนะครับเมื่อล่าสุด Official อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับรูเบน ดิอาสกองหลังจอมเก่าของทีมนะครับได้จรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้ออกไปจนถึงปี 2029 เลยนะครับเป็นระยะเวลา 4 ปีโอ้โหก็เรียกว่าเป็นปราการหลังสำคัญของทีมนะครับไม่ต่อไม่ได้ครับปราการหลังรายนี้ สโมสรแมนซิตี้นะครับได้ agreements complete เรียบร้อยนะครับในการ ต่อสัญญากับกองหลังชาวโปรตุเกสรายนี้ออกไปนะครับขณะที่ แข้งรายนี้ครับได้เซ็นสัญญาออกไปอีก 4 ปีกับแมนซิตี้นะครับเรียกว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนะครับไม่น้อยนะ 4 ปีครับ นักเตะเนี่ยหลังจากได้ต่อสัญญาแล้วนะครับเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะซึ่งมีบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมด้วย รูเบน ดิอาสครับได้บอกไว้แบบนี้เขาบอกว่าผมภูมิใจมากที่ได้เป็นตัวแทนของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรนี้อยู่ในระดับสูงของฟุตบอลผมรักแมนเชสเตอร์จริงๆโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นครับทุกคนครับไม่ต่อไม่ได้ครับปราการหลังรายนี้ซึ่งวัย 28 กำลังอยู่ในวัยที่แบบสุกงอมนะครับเรียกว่าเปี่ยมประสบการณ์นะครับสำคัญมากครับรูเบน ดิอาส ข่าวต่อมาครับก็ยังคงวกวนๆอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์นี่แหละนะครับเป็นข่าวของเพื่อนบ้านกันบ้างเมื่อล่าสุดโรมาโน่ได้รายงานเอาไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าแมนยูกำลังเข้าเจรจาในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเซนเนอร์เรเมนผู้รักษาประตูดาวรุ่งมาจากโรยัลอันเวิร์ปนะครับเป็นสโมสรในลีกเบลเยียม โรมาโน่เสริมแบบนี้ครับเขาบอกว่าเลมเมนเนี่ยได้ตกลงที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วนะ ในขณะที่การเจรจาระหว่างอันเวิร์บกับแมนยูกำลังดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งแพ็กเกจของดีลนี้ครับร่วมๆจะอยู่ที่ 20 ล้านยูโรนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับโรมาโน่ทิ้งท้ายแบบนี้เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มันดีลกันได้นะ แต่ยังไงก็ต้องหาข้อตกลงที่แบบไงแบบ ตกลงกันได้นะ เพราะว่าแมนยูครับได้มองว่าเลมเมนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์เป็นผู้รักษาประตูในอนาคตของแมนยูที่เล็งเอาไว้นะโอ้โห แฟนปีศาจแดงครับเมื่อได้ยินอย่างนี้เครียดอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับ แต่เมื่อล่าสุดที่ผ่านมาที่เราได้รายงานเกี่ยวกับผู้รักษาประตูรายนี้ไปใช่ไหมโรมาโน่ก็รายงานเอาไว้แบบนี้นะเขาบอกว่าแมนยูก็ยังเล็งเอมี่มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าไว้ด้วยนะ ใช่ว่าจะเอานายด่านดาวรุ่งรายนี้มาเป็นแบบเบอร์หนึ่งแบบ ตัวเลือกตัวเดียว ก็ไม่ใช่แค่รายเดียวนะ ยังมีเอมี่มาร์ติเนสแค่ว่าตอนนี้ เลเมนถูกยกมาพูดถึงแบบก่อนมาร์ติเนสที่มันแบบหนาหูกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งทางด้านของเอมี่มาร์ติเนสเนี่ยเหมือนจะ drop ๆไปนะ หลังๆมานี้นะครับ แต่ตลาดซื้อขายนักเตะของซัมเมอร์นี้ยังเปิดกว้างอยู่นะ ยังมีเวลาอีกแบบประมาณเกือบๆ2อาทิตย์ใช่ไหม อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกดีเอาไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับแฟนปีศาจแดงนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็เนี่ยครับเลมเมนเข้ามาอาจจะ เป็นผู้รักษาประตูที่แบบไงแบบพอจะมีหวังพึ่งพาได้มากกว่าที่มีอยู่ไหมอ่ะบายินดี หรือจะเป็นแบบโอนาน่าที่เป็นแบบผู้รักษาประตูที่มัน big name กว่าอะไรอย่างนี้นะครับ น้องอาจจะทำได้ดีกว่าก็เป็นได้ไง ใครจะไปรู้นะครับ <laughs> แต่เอมี่มาร์ติเนสย้ำนะครับว่าแบบโรมาโน่รายงานล่าสุดว่าแมนยูก็ยังสนใจอยู่นะครับ ในส่วนของช่วงสุดท้ายนี้ครับผมต้องขอรบกวนท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามา หรือจะเป็นท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของเราอยู่แล้วนะครับ ก่อนออกไปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรงี้ ฝากด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เวลาเรามาอัปเดตคอนเทนต์ที่มันเป็นข่าวสารแบบนี้ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมในแต่ละวันแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ